เสียงน้อยออกมาอีกมื้อนี้ ลมแต่ว่าเข้าแล้วนกก็ว่ามันเหยียบแล้วล่ะ เพราะว่าคู่ยาวโดนเติบแล้วจังมาเหียกอีกจักเหยียบบ่เหยียบดอกแต่ว่า นกนั่น โดดลงมาอยู่ซื่อพะเนียดอยู่ นกต่อน่ะคู่สามเทื่อแล้ว พะคือเหียก แต่เก่าบ่เหียกมันมีแต่คู่ ว่ามันโดดลงใส่ค้อนเลยเด้คือจั่งใด บ่บ่เห็นบินออกแล้วบ่เถียงพร้อม ไปเบิ่งก่อนบาดนี้ ลมแรงพร้อม ป่ากกดูปีนป่ายาง โอ้ยบ่ได้ถือกบินออก โอ้ยบ่ถือกตัวนั้น นกสองตัวบ่เดี๋ยวนี้ ตัวหนึ่งคือจั่งว่าโดดลง ตับเลย ว่าโดดลงใส่ค้อนคักนี่ เข้ามาคู่พร้อมเด้นกป่า พะเนียดน่ะลั่นอยู่เด้ มันเหียกใส่ตัวนั้นบ่ จังว่าโดดลงใส่ค้อนคักๆเนาะ โอ้ถือกอยู่นั่น โอ้ยที่เหียกเสยเนาะ กู้แล้วเหียกเสยเนาะ อืม เอาลงมาเบิ่งก่อนบาดนี้ นกป่าเสียงใหญ่เด้ นกตัวนี้ เสียงใหญ่เสียงนวลเด้ เอาปลดนกก่อนบาดนี้